เนี่ยครับคือทางรถไฟ ลอยน้ำอะครับ เขามาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปกันเหมือนกัน สวยมากครับเพื่อน หน้ากลางเต็นท์จังเลย อันนี้คือทางรถไฟลอยน้ำนะครับ สวยมาก ส่วนมากคนเขาจะเดินทางแบบชันตัดขึ้นเลย แต่เราไม่ตัดเราอ้อมเอา
เราแค่อยากรู้ค่ะ
นี่ไงเห็นพระอาทิตย์แล้ว ตอนนี้กำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกนะครับ วันนี้คนเยอะอยู่ สวยมากครับ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา Hello-วันเที่ยวนะครับ วันนี้เรามีทริปสั้นๆนะครับ เป็น one day trip นะครับ เราจะไปกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เราว่าจะไปถ่ายรูปเล่นกันที่สะพาน รถไฟลอยน้ำครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เราออกเวลาประมาณ 11 โมงกว่าๆนะครับ ระยะทางประมาณ 160 กว่ากิโลนะครับ จาก GPS นะเราตาม GPS อย่างเดียวเลยครับ วันนี้เราซื้อพวกมาม่าอะไรพวกนี้ครับ ไปทำกินปิกนิกกันที่นู่นด้วยนะครับ ใต้สะพานอะไรประมาณนี้คิดว่านะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่น ไปนั่งชิลๆที่เขื่อนนะครับ แล้วก็ทำอะไรกินปิกนิกเล็กๆน้อยๆครับ เสร็จแล้วก็จุดหมายที่2ก็คือเราจะไปเขาบอกเป็นมุมลับแห่งใหม่ของลพบุรีนะครับ เขาเรียกว่า ภูซับเหล็กเป็น ภูเล็กๆที่เราต้องเดินขึ้นไปดู แล้วก็เราคิดว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่นั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ไปลุยกันเลยครับยาวๆ ตอนนี้เราเข้าสระบุรีแล้วนะครับ กลางวันนะครับร้อนอากาศร้อนมาก ไปดูว่าที่เขื่อนจะเป็นยังไง เส้นนี้เพิ่งเจอตอนกลางวันนะครับ สวยมากเลย ปกติจะมาแต่แบบตอนกลางคืนนะ มาตรงนี้ทีไรก็ตอนกลางคืนทุกทีเลยครับ มืดทุกทีเลย เลยไม่ได้เห็นแบบตอนกลางวัน ตอนนี้มาถึงแล้วแต่หาไอ้สะพานอันนี้ไม่เจอ สะพานลอยน้ำอะ อันนี้มันโคกสลุง เนี่ยครับคือทางรถไฟ ลอยน้ำอะครับ เขามาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปกันเหมือนกัน เดี๋ยวไปหาที่กินอะไรก่อน
แต่เขาลงมาเดินทางไหนก็ไม่รู้
ฮะ
ลงทางไหนกันก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้นู่นไงรถลง
แล้วลงมาทางไหน
เนี่ยที่เขามากางเต็นท์กันแต่ว่าเขาจะไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเลยอะ ไม่เสียค่าตังค์ด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนู้นกันนะครับ อ๋อนี่น่าจะเป็นทางลง ทางขึ้น ไม่รู้ไปทางไหนดี
ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใช่เหรอ นู่นเหรอ ไปได้ นี่ไง เดี๋ยวหามุมก่อน อันนี้มันรกเกินไปดิ มีฝูงวัวด้วยนะครับ มีคนมากางเต็นท์ด้วย ตอนนี้เราถึงแล้ว ทางรถไฟลอยน้ำ เราเคยมาตอนที่น้ำมันยังเต็มนะครับ ตอนนั้นเรามาในรถไฟสวยมาก แต่วันนี้เรามาแบบ น้ำลดแล้ว เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมานั่งเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปถ่ายรูปทางรถไฟกันนะครับ
เขาเรียกว่าปิกนิกหรือเปล่า
ปิกนิกนะเขาเรียกว่าปิกนิก วันนี้เตรียมอะไรมากินบ้างครับ <laughs> ไม่เตรียมจะกินแล้ว เรามีแตงโมมานะครับ จากบ้านนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวว่าจะมานั่งทำปิกนิกกิน น่าจะเป็นมาม่านะครับ ต้มกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่น แล้วก็ มีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวจุดสุดท้ายเราจะไปที่ภูซับเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่นั่น เนี่ยครับ one day trip ของเรา คอยดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวทำมาม่ากินก่อน เรียบร้อยครับ ต้มมาม่าเสร็จแล้ว นี่ มีไข่ด้วยนะครับ แล้วก็มีผักกาด แตงโมล้างปาก นี่ครับ ดูหน้าครับ ดูหน้า คนหิวครับ โมโหหิว ดูหน้า
ไม่ได้โมโหหิว
ดูหน้าครับ
ไม่ได้โมโหหิวโมโหจำเดือนเหอะ
นี่ครับ กับบรรยากาศ เพื่อนๆดูครับ เหมือนฝนจะมาแล้วครับ ต้องมาดูว่า
อาจจะขึ้นภูซับเหล็กแล้วเจอเซหมอกก็ได้นะ
ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงต่อไปครับ ลุ้นอยู่เหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ก็กินมาม่ากันไปก่อน กินอาหารไปก่อน บรรยากาศดีครับ ลมเย็น นั่งชิลดี ครับ เอาอะไรมาทำกินก็โอเคดีนะครับ ไปขอตัวกินก่อน
ไปทางไหนดีอ่ะ
ตอนนี้เรา กำลังจะออกจากเขื่อนแล้วนะครับ จะออกจากตรงสะพานนี้แล้วนะครับ
โอ้ควาย
มีควายด้วย น้องควาย
โอ้ควายเยอะมาก
สวยมากครับ เฮ้ยรถไฟมา รถไฟมาเพื่อนเห็นไหมรถไฟมา
ไปมาพอดีเลย
โอ้รถไฟมา สวยมาก
เราไม่เคยเองเนาะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปบนทางรถไฟนะครับ แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ภูซับเหล็กต่อภูซับเหล็กต่อครับไปขึ้นภูซับเหล็กต่อ เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปตรงสะพานรถไฟแป๊บหนึ่งก่อน
แล้วตอนนี้เขาจะไปทางนี้เหรอ
อันนี้คือทางรถไฟลอยน้ำนะครับ สวยมาก เราไปถ่ายรูปกันก่อนแป๊บหนึ่ง น่าจะต้องเดินไปสุดๆอะเธอ อุ๊ย
จับกดเลย
เจ็บแล้วร้องไหม ร้องก็ไม่ร้องไม่เห็นจะร้องเลยบอกร้อง
เราถ่ายรูปที่ทางรถไฟ ลอยน้ำนะครับผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ภูซับเหล็กต่อเลยนะครับเพื่อนๆจากที่นี่ไปก็ประมาณ40กว่ากิโลนะครับใช้เวลาเกือบชั่วโมงเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเลยตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงแล้วครับเพื่อนๆไปถึงนู่นไม่รู้จะกี่โมงนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นอีก ไม่รู้จะทันพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า ไปครับเพื่อนๆลุ้นว่าจะทันหรือเปล่า ชุมชนบ้านโคกตูม3
นี่เลี้ยวอันนี้
อ๋อ นี่ไง จุดชมวิวภูซับเหล็กนะครับเลี้ยวซ้าย
มีร้านด้วยแท็กซี่
อันนี้ก็คือทางภูซับเหล็กกันเนาะ อันนี้คือทางขึ้นนะครับ
ใช่ ทางขึ้นดูน้อยหนาน้อยหนาบ้าน
ไป
ไม่สนน้อยหนาบ้าน
วันนี้คนเยอะเลยครับ
ทางขึ้นเป็นดิน
เป็นวันอาทิตย์ด้วย ตอนเย็นคนน่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกกัน
ชะอม
ทางขึ้นก็
ทางของแบบชาวบ้านปกติเนาะ
ใช่
ธรรมชาติ
ซ้อมเดินป่านิดๆ
ก็เลยเดินอยู่แถวนี้แทน
เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ
นี่ถังขยะ
เส้นทางเดินสบายสู่จุดชมวิว ซับเหล็ก
ตรงไป
ลาดชันน้อยตรงไป
แต่
เดินตรงไป
ทุกคนไปทางนี้กันหมดเลย
แต่ทุกคนไปทางนี้หมดเลย
ไปทางนี้ก็ได้อ่ะ
อ่ะ ไปทางนี้แหละ
จริงๆเราถอดหน้ากากก็ได้มั้ง เนาะ ขึ้นมาใกล้ๆขโมยใส่ก็ได้ เจอคน อ้าวทำไมหน้ากากเขา
นี่ครับทาง
นี่ทางนี้ก็ไปได้ แต่ทุกคนไปทางนี้ ทุกคนไปทางชัน ทางนี้คือเขาบอกทางนี้ก็ได้
ทำไมมีบอกเยอะจังอะ
ทางนี้ก็ไปได้ทางนี้ก็ไปได้
เส้นทาง อันนี้เส้นทาง สู่จุดชมวิว
นู่น
ลาดชันน้อย
ทางนู้นก็เป็นทางสบายหน่อย
ทางแบบนี้ครับ กับทางแบบนี้
กับทางแบบนี้ เราเลือกไปทางไหนดี
ทำไมเขาถึงขึ้นทางนี้กันนะ
ไม่รู้ ก็เลยว่าป้ายมันไปทางนี้อ่ะ ทางนี้ไปทางแบบลาดชันน้อยไปไหม
ลองไหมล่ะ
ไป
นี่ครับทางนี้ เดี๋ยวเราลองทางนี้ดีกว่า มาดูซิว่าจะเป็นยังไง เหมือนทางเขาทำใหม่
ใช่ทางนี้ไม่มีคนมาเลย
แต่ตรงนี้ก็ เหมือนชาวบ้านเขาน่าจะทำ ไว้ที่ให้เดินเลยนะครับ เหมือนทำเป็นขั้นบันไดบันไดขึ้นไป เดินสบายอยู่ครับ เดินง่ายอยู่ แต่ก็ถือว่า อ๋อ มันน่าจะอ้อมไปจุดที่เดียวกันนะแต่ว่า ทางเมื่อกี้มันจะขึ้นเลย แต่อันนี้มันเหมือนจะ
ไม่ค่อยชัน
อ้อม เป็นตัว S เนาะ
หักศอก
เหมือนแบบหักศอกเงี้ยครับ ประมาณนี้ ทางแยกเมื่อกี้มันจะขึ้นเลย นะครับ เหมือนน่าจะอ้อมหน่อย เป็นป่าไผ่นะครับ ส่วนใหญ่ เนี่ยเป็นป่าไผ่
ไผ่
ส่วนมากคนเขาจะเดินทางแบบชันตัดขึ้นเลย แต่เราไม่ตัดเราอ้อมเอา
เราแค่อยากรู้ทางนี้เฉยๆ
อยากรู้ว่าเพราะมันมีสองเส้นทางไงก็เลยอยากรู้ว่า ทางมันเป็นยังไง ได้เหงื่ออยู่ครับ ได้เหงื่ออยู่ เหมือนมีสองทางให้เลือกครับ เพื่อนๆมาก็เลือกกันเอาครับ ว่าจะขึ้นฝั่งไหนดี แบบทางลัดเลยชันเลย หรือ อ้อมหน่อย แต่ไม่ชันเท่าไหร่ ที่นี่มีน้ำขายนะครับ เพื่อนๆ ก่อนขึ้นก็ ซื้อน้ำกันขึ้นมาด้วย ได้ใช้แน่ๆ เผื่อขึ้นแล้วก็เผื่อลงด้วยนะครับ นี่ไงทางที่เราอ้อมมาเมื่อกี้ครับ มาบรรจบกับทางตัน เอ้ยทาง ดิ่งตรงขึ้นมา แล้วแต่เลือกเอาเลยนะครับ ก็จะเป็นบันไดอย่างนี้ ดูครับเพื่อนๆ ชันใช้ได้อยู่นะครับ ถึงแล้วเหรอ ไป ยังไง เห็นพระอาทิตย์แล้ว ถึงแล้ว
หาที่กินน้ำไป
ข้างล่างจะเป็นน้ำนะครับ สวยนะ
ตอนนี้เห็นช้าง
ถ้าพี่เก่งอยู่กลางก็เบี้ยว
ใช่เบี้ยวไงไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ จิ้มไปนั่งฝั่งจิ้มไปนั่งอยู่ เพราะคุณจะอยู่
ไม่พี่ว่าตรงนี้ดีกว่า เนี่ยพี่ว่าตรงนี้ดีกว่า ถ้าตรงนี้ขึ้นได้หมด
นี่ฉันรู้แล้วอันไหนดีเอารถต่อมานี่
ที่หนึ่งถ้าตรงนี้ขึ้นได้หมดมันเป็นชั้น
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยเลย แล้วมีแต่ขายาวๆทั้งนั้นเลยดูดิสวย
น้ำก่อน
เป็นไงบ้าง จิบจิบ
ร้อน
เนาะ มันร้อนเนาะไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันร้อน
ร้อนวันนี้ร้อน
เพราะอากาศด้วย
ไปไหนก็ร้อน
โอเคเดี๋ยวนั่งจิบน้ำก่อนแป๊บนึง พระอาทิตย์น่าจะยัง ตอนนี้กำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกนะครับ วันนี้คนเยอะอยู่ สวยมากครับ ไปครับตอนนี้เวลา ประมาณ 6:56 น.จะทุ่มนะครับดูฟ้ายังไม่มืดเลย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินลงแล้วนะครับ สำหรับ One Day Trip ของเราก็ น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็ มาเที่ยวได้นะครับวันเดียว ได้ถ่ายรูป2สถานที่สวยๆที่นี่พระอาทิตย์ตกสวยมากครับแล้วระยะทางก็เดินก็ ไม่นานนะครับ15นาทีเนาะ ประมาณ15นาทีนะครับ ก็ถึงแล้วสวยมากครับพระอาทิตย์ตกแบบ สวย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  ไป ยังไงก็ฝากเพื่อนๆรับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Hello-วันเที่ยวให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ บ๊ายบาย
เสียสไลด์เนี่ย
ทางลงต้อง ระวังระวังนะครับมันเป็น ถ้าฝนไม่ตกอ่ะดินมันจะแห้งมันจะเป็นแบบเหมือนดินฝุ่น แล้วมันจะสไลด์ครับ มันจะลื่น ลื่นมากเลยต้องระวัง